นี่ที่รักนี่เป็นโรงแรมที่ผมมาพักเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนี่
ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
ที่รัก คนนี้เป็นแฟนของเทนน่ะพอดีเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องของพวกเขาเสียเขาเลยมาอาบห้องผม
ไม่เป็นไรนี่คุณคงยุ่งใช่ไหมงั้นแค่นี้ก่อนนะ
พี่ไฟ ให้ฉันอธิบายให้พี่สบายฟังไหม
ไม่ต้องหรอก
เอา มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไร
งั้นกูอาบน้ำเสร็จแล้วขอตัวก่อนนะเว้ย
แต่งงานกันมา5 ปีภรรยาผมเชื่อใจผมมาก ไม่ตามไม่หึงหวงอะไรเลย ร้านนี้อร่อยนะ เวลาออกไปกินข้าวกับเพื่อน ก็ไม่เคยตามเลยสักครั้ง
ผมกินข้าวกับไฟอยู่อ่ะ เออรู้แล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับ เฮ้ย ไฟตั้งแต่กูมากินข้าวกับมึงเนี่ยโทรตามไม่หยุดเลย กูเลยอิจฉาชีวิตแต่งงานของมึงจริงๆเป็นอิสระได้ไงวะ ทำไมเมียมึงไม่โทรตามบ้างเลยสักครั้งเนี่ย
กลับมาแล้วครับ ไม่เคยตามให้ผมรีบกลับบ้าน แม้แต่ผมคุยกับผู้หญิงคนอื่น เขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไฟ ฉันรู้สึกเหมือนจะไม่สบายอ่ะ คุณช่วยซื้อยามาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ร้านนี้เป็นร้านโปรดของฉันเลยนะเนี่ย เอาเหรอเดี๋ยวลองชิมหน่อย พี่ไฟ
หยก
อ้าว รู้จักกันด้วยเหรอ
คือ เราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กอะ
อ๋องั้นก็มานั่งกินข้าวด้วยกันเลยสิ
ได้ค่ะ นี่พี่ไฟจำได้ไหมว่าคนแถวบ้านนะเขาชอบคิดว่าเราเป็นแฟนกันโตมาก็คิดว่าจะได้แต่งงานกันซะอีก
นี่พวกเขาก็พูดเป็นงั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อยอย่ามาพูดอีกนะ นี่ที่รักอันนี้อร่อยมากเลยนะลองชิมดู
พี่ไฟก็ยังเป็นคนใส่ใจเหมือนเดิมเนาะตอนที่หนูไม่สบายอ่ะก็เป็นคนซื้อยามาให้
งั้นเดี๋ยวนั่งคุยกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
พี่ไฟหนูไม่ได้เจอคุณป้านานแล้วอะรอบนี้ถ้าพี่กลับบ้านขอกลับด้วยคนดี
นี่หยก ผมไม่ได้พูดอะไรกับคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะพูดอะไรต่อหน้าแฟนผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้แก๊ปเอายาไปส่ง แล้วผมบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมแต่งงานแล้วอะอย่าทักมาหาผมอีก ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกเจอกันครั้งหน้าคุณไม่ต้องมาทักผมอีกนะ แล้วถ้าคุณยังทำให้แฟนผมไม่สบายใจอีกแล้วก็เราสองคนขาดกัน
อ้าว น้องเขากลับไปแล้วเหรอ
ตั๊ก เมื่อกี้คุณไม่ได้กดผมใช่ไหม
ฉันจะโกรธคุณทำไมล่ะ ฉันรู้ว่าคุณจัดการได้ ฉันให้อิสระกับเขามากก็จริง แต่จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเขาก็มีขอบเขต ไม่เคยทำให้ไม่สบายใจเลย ก่อนจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนเขาก็รายงานให้ฉันรู้ทุกอย่าง
ที่รัก เดี๋ยวผมออกไปกินข้าวกับโอโซนะ ผมสัญญาเลยว่าผมจะกลับก่อนเที่ยงคืน แล้วร้านที่ผมไปกินอ่ะผมส่งโลให้คุณแล้ว ไม่มีผู้หญิงแน่นอน
จ้า คุณก็ไปสิ แต่ ห้ามกินเหล้านะ
รับทราบครับ
ถ้าเขาทำโอทีก็จะบอก ไม่ปล่อยให้ฉันรอ
ที่รัก วันนี้ผมทำโอทีนะ น่าจะเสร็จ4 ทุ่มอ่ะ คุณนอนก่อนเลยก็ได้
งั้นให้ฉันทำกับข้าวไว้รอคุณไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสั่งแก๊ปเอา
โอเคค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเพศตรงข้ามเขาก็จะมีระยะห่าง
ที่รัก
ไม่ทำให้ฉันไม่ไว้ใจเลย
อ้าว
นี่คุณไม่ได้ไปลงอ่างแช่น้ำพุร้อนกับลูกค้าเหรอ
พอดีว่าลูกค้าเขาพาเพื่อนร่วมงานผู้หญิงมาด้วยอ่ะ ผมก็เลยขอกลับก่อน
นี่คุณกลัวฉันไม่เชื่อใจคุณเหรอ
คุณเชื่อใจผม แต่ผมก็ต้องมีขอบเขตด้วย นี่ผมแต่งงานแล้วนะ ถ้าแบบนั้นมันก็ดูไม่ดีอ่ะ นี่ ตอนกลับมา ผมแวะซื้อนี้ให้คุณด้วย เออ งั้น เดี๋ยววันนี้ผมทำหมูตุ๋นที่คุณชอบมาให้กินดีกว่า
ที่รัก ขอบคุณนะคะ คุณมีขอบเขต ไม่ทำให้ระแวงไม่พอ ยังโรแมนติกอีกนะเนี่ย แถมทำอาหารก็อร่อย ฉันไม่แปลกใจเลย ที่ใครๆเขาก็รักคุณอะ แต่ว่าน่าเสียดายจังเลยเนาะ ที่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของคุณได้แค่คนเดียว
นั่นน่ะสิ คุณนี่ได้ตัว secret เลยนะเนี่ย